สวัสดีครับ ท่านสมาชิก ไลน์ แอด Rich ขีด Rich วันนี้อยู่กับผม Jade Jetsada เช่นเคยกับการวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันวันละสามคู่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ นอกจากนั้นฝาก ไลน์ แอดด้วยนะครับ ย้ำว่า แอด Rich ขีด Rich มีแอดนำหน้าหรือว่าจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันเสาร์นะครับคืนวันนี้ฟุตบอลเยอะมากครับฟุตบอลลีกกลับมาเตะกันเต็มรูปแบบนะครับหลังจากที่ไปโดนคั่นโดยโปรแกรมทีมชาตินะครับผมก็คัดเอาสามคู่มาฝากกันเหมือนเดิมนะครับไปเริ่มที่เวลาสามทุ่มตรงครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ห้านะครับเชลซีอันดับเจ็ดจะเปิดบ้านเจอกับเซาท์แฮมป์ตันอันดับสิบเอ็ดเชลซีเนี่ยมีเจ็ดแต้มจากการชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มคริสตัลพาเลซ สี่ศูนย์ นะครับข่าวดีคือคริสเตียนพูลิซิชนะครับน่าจะฟิตพร้อมกลับมาเป็นตัวจริงในคืนวันนี้นะครับร่วมกับตัวหลักๆอย่างพวกเมสันเมาท์ไคฮาวแวสหน้าเป้ายังเป็นติโมแวร์เนอร์เหมือนเดิมครับฝั่งของเซาท์แฮมป์ตันมีหกแต้มจากการชนะสองแพ้สองนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะเวสต์บรอมวิชอัลเบียนสองต่อศูนย์นะครับสจวตอาร์มสตรองแนวรุกยังเจ็บอยู่นะครับที่เหลือพร้อมลงเล่นครับเจมส์วอร์ดพลาวทิโอวัลคอตคู่หน้าเป็นดานี่อิงกับเชอดัมนะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันค่อนข้างแปลกนะครับทีมไหนเล่นในบ้านทีมนั้นแพ้ครับก่อนเกมเชลซีถูกยกให้เหนือกว่าผมมองว่าเกมนี้เล่นในสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับเชลซีตัวรุกเริ่มทยอยกลับมานะครับผมมองว่ายังดูดีกว่าเซาท์แฮมป์ตันเยอะพอสมควรนะครับยิ่งเกมนี้แลมพาร์ดเน้นสุดๆแน่นอนครับดูแล้วเชียร์เชลซีได้ครับหนึ่งประตูมีแน่ลุ้นประตูที่สองเชียร์เชลซีนะครับ คู่ต่อมาไปที่เวลาห้าทุ่มครึ่งครับอีกคู่หนึ่งนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเปิดบ้านเจอกับอาร์เซนอลเป็นเกมบิ๊กแมตช์ประจำคืนนี้เลยครับซิตี้เนี่ยเล่นมาสามนัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งมีสี่แต้มนะครับเกมล่าสุดบุกไปเสมอลีดส์ยูไนเต็ดมาหนึ่งต่อหนึ่งปัญหาคือกุนอาเกโรยังเจ็บกาเบรียลเชซุสก็น่าจะยังไม่พร้อมในคืนวันนี้นะครับแต่ว่าข่าวดีอาจจะได้ราฮิมเซอร์ลิงครับกลับมาช่วยทีมได้นะครับที่เหลือเนี่ยพวกตรงกลางอย่างเฟร์นันดินโญ่อิลคายกุนโดกันโรดี้พร้อมทุกคนนะครับแนวรุกบานาโดซินวาฟิลโฟเดนนะครับแล้วก็อาจจะใช้ราฮิมเซอร์ลิงนี่เล่นเป็น false nine ครับฝั่งของอาร์เซนอลมีเก้าคะแนนจากการชนะสามแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมา สองหนึ่ง นะครับตัวหลักๆโทมัสปาเต้ครับตัวใหม่มีโอกาสออกสตาร์ตตัวจริงในคืนวันนี้เลยนะครับเล่นกับดานี่เซบายอสแนวรุกก็อยู่ครบนะครับวิลเลียนลากาซัตโอบาเมยองนะครับ คู่นี้เจอกันหนล่าสุดก็คือฟุตบอล เอฟ เอ ครับรอบรองอาร์เซนอลอาร์เซนอลชนะ สองศูนย์ นะครับแต่ว่าถ้าไปดูเฉพาะสถิติในลีกนี่ซิตี้เอาชนะอาร์เซนอลมาหกนัดติดนะครับอย่างไรก็ตามครับผมมองว่า เกมนี้ซิตี้พอไม่มีหน้าเป้านี่ค่อนข้างเล่นได้ไม่ค่อยไหลลื่นนะครับหลายๆเกมเราเห็นแล้วครับในขณะที่อาร์เซนอลดูมีขุมกำลังที่น่าสนใจมากขึ้นนะครับมีพวกตัวสำรองที่เริ่มจะทดแทนตัวจริงได้อย่างนิโคลัสเปเป้ก็พร้อมลงมาเล่นนะครับดูแล้วเนี่ยแมนซิตี้ก่อนเกมเหนือกว่าก็จริงนะครับแต่ว่าโดยแฮนดิแคปต้องยิงถึงสองลูกผมว่าเยอะไปครับวัดใจอาร์เซนอลดีกว่าครับมีมุมเสมอหรือต่อให้แพ้ก็แพ้ไม่เกินหนึ่งประตูนะครับปิดท้ายที่เวลาตีสองลาลีกา สเปนครับเกตาเฟ่เปิดบ้านเจอกับบาร์เซโลนาทั้งสองทีมมีเจ็ดแต้มเท่ากันนะครับแต่ว่าบาร์ซ่าแข่งน้อยกว่าเกตาเฟ่เนี่ยก็คงต้องพึ่งคูโชกับอังเคลนะครับในขณะที่บาร์เซโลนาเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอเซบีย่ามาหนึ่งต่อหนึ่งนะครับไม่มีคอร์ดี้อัลบาครับแบ็กซ้ายคนเดียวที่ยังเจ็บนะครับที่เหลือบุสเกตแนวรุก คูตินโยกริสมันกันซูฟาติเลโอเนลเมสซี่ก็น่าจะยึดชุดนี้นะครับยังชอบไปที่บาร์เซโลนาครับสถิติก็ข่มด้วยนะครับเอาชนะได้ในการเจอกันสี่เกมหลังสุดดูแล้วบาร์ซ่าจะบุกมาเบียดได้อย่างน้อยหนึ่งประตูนะครับสรุปสามทีมครับชอบไปที่เชลซีอาร์เซนอลและบาร์เซโลนาครับเหมือนเดิมนะครับฝากไปด้วยสำหรับ ไลน์ แอดของเรา แอท ริช ขีด ริช ขอทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับสวัสดีครับ